ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หมู่มหาชน ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้จองจำไว้แล้ว บางพวกถูกจองจำด้วยเชือก บางพวกถูกจองจำด้วยขือคา บางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน พระผู้มีพระภาคทรงตรัสว่า ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ไม่กล่าวเครื่องจองจำ ที่ทำด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้ ทำด้วยหญ้า ว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมกล่าวความรักใคร่ ความพอใจในตุ้มหูแก้วมณี และความห่วงอาลัย ในบุตรและภริยา นั่นแหละว่า เป็นเครื่องจองจำที่มั่นคง ฉุดให้สัตว์ลงต่ำ ซึ่งเป็นเครื่องจองจำที่ผูกไว้หย่อนหย่อน แต่แก้ได้ยาก ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้น ออกบวช เป็นผู้ไม่มีความห่วงอาลัย ละกามสุขเสียแล้ว ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุเป็นอย่างไรปัจจัยเป็นอย่างไร เพื่อความไม่รู้เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ความไม่เห็นมีเหตุมีปัจจัยอย่างไร ราชกุมาร สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยกามราคะ อันกามราคะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งกามราคะที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ความไม่เห็นมีเหตุมีปัจจัยแม้ด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่งสมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยพยาบาท ราชกุมารอีกประการหนึ่งสมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทธะ ราชกุมารอีกประการหนึ่งสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยอุทธัจจะกุกุจจะ ราชกุมาร อีกประการหนึ่งสมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่าน ด้วยวิจิกิจฉา อันวิจิกิจฉาเหนี่ยวรั้งไป ย่อมไม่รู้ไม่เห็นอุบาย เป็นเครื่องสลัดออกซึ่งวิจิกิจฉาที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความไม่รู้เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ความไม่เห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมปริยายนี้ชื่ออะไร ราชกุมาร ธรรมเหล่านี้ชื่อนิวรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นิวรณ์เป็นอย่างนี้ข้าแต่พระสุคตนิวรณ์เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลผู้ถูกนิวรณ์แม้อย่างเดียวครอบงำแล้ว ไม่พึงรู้ไม่พึงเห็น ตามความเป็นจริงได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการถูกนิวรณ์ทั้งห้าครอบงำแล้วเล่า ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่งมิใช่เพื่อไม่รู้ยิ่ง เราย่อมแสดงธรรมมีเหตุผลพร้อมมิใช่ไม่มีเหตุผลพร้อม เราย่อมแสดงธรรมมีความน่าอัศจรรย์มิใช่ไม่มีอัศจรรย์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อเราแสดงธรรมเพื่อความรู้ยิ่งมีเหตุผลพร้อม มีความน่าอัศจรรย์มิใช่แสดงเพื่อความไม่รู้ยิ่ง ไม่มีเหตุผล ไม่มีความน่าอัศจรรย์อยู่ดังนี้ โอวาท ก็เป็นสิ่งที่ใครๆควรทำตาม อนุสาสนีก็เป็นสิ่งที่ใครๆควรทำตาม ภิกขุทั้งหลาย พอละ เพื่อความยินดีความอิ่มเอิบใจ ความสมนัตแก่พวกเธอทั้งหลายว่า พระผู้มีพระภาค เป็นองค์สัมมาสัมพุทธะ พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีแล้วดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกขุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง ย่อมรู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งอะไร ย่อมรู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกขุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด